สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติขอนแก่นนะคะ
ซื้อบัตรเข้าชมท้องฟ้าจำลองก่อนนะคะ ผู้ใหญ่ 50 เด็ก 30 บาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูท้องฟ้าจำลองนะคะ แต่ยังไม่ถึงเวลา
ได้บัตรมาแล้ว
เรา ใช่มี2รอบนะคะ
กี่โมงบ้างนะคะ
11 โมงกับบ่าย 3
ตอนนี้นอกจากท้องฟ้าจำลองนะคะ บริเวณชั้นหนึ่งก็จะมีกิจกรรมให้เล่นค่ะ โซนอื่นๆยังทำไม่เสร็จนะคะ น่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งค่ะ
มีเปลี่ยนอะไร
ไหน
หนูเคยไปต้องดูตรงรู เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้
เฮ้ย
ย
เป็นรูปหัวใจ เท่าไหร่คะ
7เมื่อกี้ไอรีนได้ 24อ่ะ
28อ่ะเหรอ
23สิ 23ส่วนพี่18
น้องมิน24อ่ะไอรีนะ19วาดกลับด้านนะคะ จับปากกา มองภาพในกระจกแล้วก็วาดรูปตามลายที่เห็นค่ะ ทำได้ไหม นี่คือ <laughs> แบบว่าผิด อันนี้เหรอเรามาดูกันนะหนึ่งสอง อุ้ย
เราจะไปฝั่ง อ๋อนี่ไงนี่ไงเราต้อง
แท่งเหล็กตรงๆผ่านเข้าไปในโค้งแคบๆได้หรือเปล่า เฮ้ย ไอรีนทำได้อ่ะ เฮ้ยเก่งมากเลยค่ะ มินลองมาชักลอกสองอันนี้สิคะว่าอันไหนจะ
แล้ววันนี้เบากว่านี้หนักกว่า
อันไหนเบากว่าคะ
อันนี้ค่ะ มาดูจะทำ
เป็นกระดานวงกต
มันมีแต่ทางตันแล้วก็ตัน
นี่ไงทางออกต้องมาออกทางนี้
ไม่ใช่นี่เราจำได้ ประมาณ
ถ้าสีแดงเจอกับสีแดงมันจะผลักกัน หนูลองดันมาสิสีแดงมาน้ำเงินกับน้ำเงินก็ได้ผลักกันไหม ไม่ได้
เป็นท้องฟ้าจำลองค่ะ
ไป
ชมท้องฟ้าจำลองและภาพยนตร์ครบ1ชั่วโมงก็ออกมาเล่นต่อกันนะคะ
ตบสร้างเสียง สัมผัสสร้างไฟนะคะเมื่อเอามือขวากำทองแดง
แล้วอันนี้อ่านว่าอะไร
อันนี้ stainless steel ค่ะ
เราจะมากำสองอันนี้นะ
อ๋อไปที่
ได้ 20 ต่อไปเหมือนกันนะ
ต่อไปเป็น ทองแดงกับทองแดง
ก็หยิบมันก็ได้ 0 อันนี้จะได้ติดลบ30แน่นอน
ไม่ขยับ อันนี้จะเป็น สังเกตเข็มทิศว่าชี้ไป พวกนี้มันหันไปทางไหน
หันไปทางตัวนี้
พวกเข็มต่างๆ ก็ยังหันมาเหมือนกันถ้าลองสีเหมือนกันไปอยู่ คนละทางสิ ทำยังไงมันงงเลย
นี่อันนี้มันจะหันมาทางนี้แต่อันนี้จะหันลง วันนี้จะเปิดทางด้วยนะคะ